นี่ครับเป็นประเภทปลาครับ เป็นปลาเกี่ยวปลาคอปลาดุก นี่ เป็นปลาแบบ ปลาอาจน่าจะเป็นปลาน้องสาครับเป็นปลาส่วนมากแถวนี้บริเวณนี้ เพิ่นก็จะเป็นปลาน้องสานี่นะครับปลาสะ ปลาสะปลาน้องปลาฝาย อันนี้เป็นปลา แก้วปลาแก้วนี่ก็จะเป็นปลาแม่น้ำมูลแม่น้ำโขง นี่ครับ
เอานิดนึงนะครับนะ ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆพี่น้องที่ว่า
ปลาดุก
มาก่อนเลือกก่อนมาทีหลังไปจับไปเลี้ยงไปชม
ปลาดุกตัวใหญ่ๆปลาดุกพักน้ำ ปลาดุกพักน้ำ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่มักตัวน้อยก็คัดเอานั่น เราเอารวมกันมาตัวน้อยตัวใหญ่ ใครอยากจัน โอ้ยหอดย่ามมันละเนาะ หอดย่ามมันละ ไปหามาที่จังได๋เนาะ รับเพิ่นมาซื้อเพิ่นมา
การบ่พอ
ซื้อเพิ่นมา ซื้อเพิ่นมาแล้วโอ้หลายเลยครับผู้ใดอยากกินก็มาหาซื้อกินเด้อครับ นี่ครับ หลายจักจั่น50 บาทแล้ววะ
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100ถุงละ50พ่อค้าขายปลาแดก ยามมื้อเช้าขายปลาแดกกลางเว้นมาไปขายใหม่ แล้ว ปลาแดกแล้วตัวใหญ่ๆก็มีเด้อครับ อันนี้เขาเอิ้นปลาแดกอีหยังแนวนี้ ปลาแดกอีหยังแนวนี่เขาเอิ้น
ปลาแดกบดปลาแดกบด
ปลาแดกบด
ตำหุงกับปลาแดกจ้ำปลาแดกแกง
ปลาแดกบดปลาแดกตอน มีเบิด นี่ครับ นี่ครับก็เป็นการยินดีต้อนรับเข้าสู่วันวิถีไทยลาวครับนี่ครับมื้อนี้ผมก็ได้มาตลาดนัดคือเก่าครับ มาเดินมาย่างตลาดนัดมื้อนี้เป็นตลาดนัดบ้านห้วยฝ้าย อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมักเลื่อยไก่ด้วยครับหมักเลื่อยไก่ก็เริ่มสุกเริ่มมีแล้วครับ เริ่มสุกเริ่มมีแล้วนี่ครับเป็นไข่มดแดงงามๆไข่มดแดงงามๆสวยๆเป็นไข่มดแดง เป็นกบเป็นเขียด อึ่งก็มีแล้วเด้อครับบ่มัน อึ่งโอ้
อึ่งก็มี
อึ่งก็มี
200
แสดงว่าฝนตก
ฝนตก
ฝนตกฝนตกทางอื่นทางเฮาบ่ตก แมงจีโนนโอ้แมงจีโนนครับ
แม่ก็ไปไต่ได้เนาะแม่ก็รับซื้อ
แมงจีโนน โอ้ยนะครับแมงจีโนนจะเป็นหลายหลาย
กลับมาก็ได้100แม่ก็ซื้อนะ บ้านดงแถบค่ะ
บ้านดงแถบ มาแต่ดงแถบ มาแต่แถวดงพุ่นเด้อครับ วันว่ามีตั้งแต่อึ่งได้อันเขียดจ้าก็มี นั่นเขียดจ้า
มันเขียดจ้าแล้วเขียดน้อย
ฮะเขียดจ้าได้ แม่นบ่แม่นเขียดน้อยหรือเขียดจ้าเขียดจ้า
แม่มันยัง
เขียดจ้า มักเดือยไก่ บ่เคยกินแล้ววะ ซีมเบิ่งติล่ะ ซีมเบิ่งครับ ซีมเบิ่ง มันหวานอยู่เด้ หวาน รสชาติหวานหวานหอมๆ ก็แล้วแต่บางต้น ซีมเบิ่ง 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 ซีมได้
อายาย บักเดือไก่ข่อยนี่
บักเดือไก่ข่อยแล้ววะ
เดือไก่นี่ โอ้
โอ้ย คุณ เราใส่ถุงเสียบ จับ จับ จับเลย
อันนี้ 20 บาทเด้อค่ะเด้อ
20 บาท บักเดือไก่ 20 บาท 20 บาท 40 แล้วแต่
ค่ะ
สุกแล้ว
นี่เด้ อันที่มันเหลืองๆ มันสุกนี่
ตัวนี้สุกเตี้ย
พี่สุกหวาน
40 จ้าถุง
สุก
40
<laughs> นี่ครับ เริ่มสุกแล้วนี่ หมากหอยเดือ
บักเดือไก่ถุงละ 40 จ้ะ
อึ่ง นี่ครับ ฝนเริ่มตกลงมา อึ่งก็เริ่มมีเด้อครับ อึ่ง อึ่ง ดอกสัง ดอกสัง อันนี้เป็นดอกสังครับ ดอกสัง ผู้ใดมักซุป เอาไปต้มซุปเนาะ ต้มซุป โอ้ย กล้วย ไอ้ข้าวต้มเรา นี่ครับ เป็นประเภทปลาครับ เป็นปลาแก้ว ปลาค่อ ปลาดุก นี่ เป็นปลาแบบปลา น่าจะเป็นปลาหนองสาครับ เป็นปลาส่วนมากแถวนี้บริเวณนี้ เพิ่นก็จะเป็นปลาหนองสานี่นะครับ ปลาสะ ปลาสะ ปลาหนอง ปลาฝาย อันนี้เป็นปลาแก้ว ปลาแก้วนี่ก็จะเป็นปลาแม่น้ำมูล แม่น้ำโขง นี่ครับ
ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ พี่น้องที่ว่า
ปลาดุก
มาก่อนเลือกก่อนมาทีหลัง ไปจับไปเลี้ยงไปชม
ปลาดุกตัวใหญ่ๆ ปลาดุกผักหนาม ปลาดุกผักหนาม มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ มักตัวน้อยก็คัดเอานั่นน่ะ เราเอารวมกันมาตัวน้อยตัวใหญ่ ใผอยากได้ตัวน้อยก็คัด ได้ตัวใหญ่ก็คัด นู่นครับ ทางนั้นเราซื้อปลา
ปลาดุกปลาค่อปลาค่อ ปลาแก้วก็มีเด้อ
ปลาดุก ปลาค่อ ปลาแก้วแล้ววะ ผักหวาน หน่อไม้ แมงจีนูน เป็นเห็ด เป็นเห็ด เป็นผักหวาน เป็นแตง
ลองให้พร้อมรับประกันเลย ลองให้พร้อมทุกโต บ่เคยใช้ไฟฟ้า
หมากมี่ต้ม หมากมี่ต้มแล้วก็ต้มมาเด้อครับ
นะครับ นี่เป็นสายไฟ
เห็ด หมากขาม หมากม่วง ครับ เป็นพวกตะไคร้ หัวหอม เป็นหมาก เป็นพลู เจียงคูน ปลาตัวใหญ่ๆ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ทั้งฟักทั้งฟันมาเรียบร้อยครับ พ่อค้าขายปลาแดก ยามมื้อเช้าขายปลาแดกกลางเว็นมาไปขายไม้ <laughs> แล้ว ปลาแดกแล้วตัวใหญ่ๆก็มีเด้อครับ อันนี้เขาเอิ้นปลาแดกอีหยังแนวนี้ ปลาแดกอีหยังแนวนี้เขาเอิ้น
ปลาแดกบดปลาแดกบด
ปลาแดกบด
ตำหุ่งกับปลาแดกจ้ำปลาแดกแกง
ปลาแดกบดปลาแดกตอน มีเบิด
เกือบขาดเปรี้ยวแล้ว
นี่ครับ เป็นพวก อีหยังล่ะนี่
เกิดไม่เพื่อน
หึ
กีซ้อน
แมงกีซ้อน หมกปลาซิวเหรอเป็นหมกปลาซิวซุป หน่อไม้ ซุปบักหมี่ มีสีเหล้าหมัก นี่ มีพวกหมกพวกหยัง โอ้หลายครับพี่น้องแนวอยู่แนวกิน เป็นเห็ด
ผักหวานบ่ค่ะเห็ดค่ะ
เห็ดกับผักหวานถือกันปานหยัง เป็นเห็ดผักหวานปลาดุกตัวใหญ่ๆ พูนเราคั่วอยู่ก็มีพูน เราคั่วอยู่ก็มีเด้อครับ มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศอีหยังเป็นแนวนี้ มะเขือเทศบักอือ พันธุ์บักอือเราพันธุ์บักอือ มะเขือเทศบักอือมะเขือเทศงาม นี่ครับ งามๆสวยๆเห็นตั้งแต่เขาถ่ายอยู่ในคลิปประเทศลาวเด้อ งามดี ครับเป็นมะเขือมะเขือเรา เป็นพวกเบี้ยผักครับพวกได้มักปลูกผู้ได้มักปลูกมักฝังครับมีคู่อย่างครับ เป็นเบี้ย มะเขือ เบี้ยกะเพราเบี้ยบักพริก สะระแหน่มีเบิดครับ นี่ครับโซนนี้ก็เป็นโซนพวก ผักครับพวกผักผู้ใดมักปลูกครับ นี่ครับมีหลายครับส่วนมากก็จะเป็นพวกผักพวกหมักแตงครับ เป็นผักเป็นแตงเป็นหอม เป็นหอม เป็นปลาครับ ปลาคอ ปลาคอตัวใหญ่ๆ โลละ130แล้ววะ นี่ครับตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิด เห็ด เป็นเห็ด เห็ดนี่ปลูกเอาเองเนาะแม่นบ่
แม่นครับเห็ดปลูกครับ
เห็ดปลูกแต่ว่าก็แซ่บอยู่ดอกหว่าแต่ว่า มันเป็นเห็ดปลูกเห็ดธรรมชาติมันก็บ่งามปานนี้ดอก
แม่นครับ
อันนี้เห็ดปลูกเฮามันงาม อันนี้จักบาทก่อนนี่
50 บาทพอ
50 บาท
นั่น80
อันนี้80 เราขายหอดผู้ด้วยครับมีหอดผู้ เป็นพลู
แข้งผมมีเด้อ
มาแกงขม
10 บาท
แกงขม10 บาทแกงขม10 บาทแล้วครับ อาจารย์ โอ้ยหอดย่ามมันละเนาะ หอดย่ามมันละ ไปหามาที่จังได๋นอ รับเพิ่นมาซื้อเพิ่นมา
จานบ่พอ
ซื้อเพิ่นมา ซื้อเพิ่นมาแล้วโอ้หลายเลยครับผู้ใดอยากกินก็มาหาซื้อกินเด้อครับ นี่ครับ หลายจักจั่น
ค่ะ
50 บาทแล้ววะ
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100ถุงละ50